สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบสาม เดือนสี่จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วค่ะตามเคยจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์ สำหรับวันจันทร์นี้แนวทางอย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะว่า แนวทาง ได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะรอบเช้ากับรอบบ่ายได้เด่นอยู่สองตัวเนาะจ้ะตัวเดียวกันสามกับสองวิ่งรูดสามสองวิ่งรูดจ้ะสำหรับรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้คือ อ่าถ้าเบิ้ลบ่มากก็อาจสิ เป็นเลขหามสามตัวบนก็อาจสิเป็นเบิ้ลหน้าหรือว่าเบิ้ลหลังเนาะจ้ะหรือว่าตัวเดียวกันเนาะเช้าบ่าย สำหรับผลของรอบเช้าจะสี่เก้าเจ็ดล่างหกสองหกสองจับคู่พลาดไปจ้า เบิ้ลบ่มาสำหรับรอบเช้าหกสองจับคู่พลาดไปของเรามีสองเก้าเข้าเด่นสองวิ่งรูดสอง สำหรับรอบเช้าล่างจ้าสำหรับรอบบ่ายแปดหกหนึ่งอ่า พลาดไปสองตัวล่างรอบบ่ายจ้า สองหกอ่าสองหกกับมาตัวเก่าเบิ้ลบ่มาตามที เคยที่บายไปเลยเนาะว่าถ้าเบิ้ลถ้าหาบ่มาก็คือตัวเดิมเนาะจ้าบนล่างเสาบ่ายเนาะจ้า อ่าหกสองสองหกเสายันบ่ายเข้าเด่นสองวิ่งรูดสองจะจับคู่พาดไปซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮานำสองไปวิ่งไปรูดคือ ได้ทั้งรอบเสาและค่ะรอบบ่ายเนาะจ้าหกสองสองหกโอ้โหเสาบ่ายเลยเนาะ อันนี้คือผลนิเคอิของวันที่ยี่สิบสองจากวันที่ยี่สิบสามมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับแนวทางสายหุ้นของเฮาจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามโดยจะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางค่ะ มีเขามีรูดจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าสำหรับแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้ให้ไปที่เด่น เจ็ดหกวิ่งรูดจ้า จับคู่เจ็ดมี เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกมีหกเก้า หกเก้าตามด้วยหกแปด หกสี่ หกเจ็ด หกหนึ่ง เมื่อวานนี่ออกหกสอง หกสองนี่คือเด้งทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะจ๊ะเมื่อนี่ขอตัดออกละกันเนาะจ้ะว่าติสิมาตัวเดิมหกสอง สำหรับ เดี๋ยวเด้อจ้ะสำหรับรอบเช้าจ้ารอบเช้าระวังเบิ้ลหกหกเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าของเฮาจ้ะสำหรับ นิเคอิรอบเช้าจ้ะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลหกหกติดไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าระวังเบิ้ลหกหกไว้นิดหนึ่งจ้ะสำหรับรอบบ่ายเด่นอยู่ที่สอง หนึ่งวิ่งรูดจ้าจับคู่สองมี สองเก้า สองเจ็ด สองสี่ สองแปด สองแปดตามด้วยสองหนึ่งเมื่อวานนี้ สองหกหกสองแอดจอยบริอัพจับให้เธอจะเมื่อนี้เมื่อวานนี้ออก สองเด้ง สำหรับเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับกูไปที่หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ตามด้วยหนึ่งหก สำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่าย เน้นไปที่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสองเก้า รอบเช้าระวังเบิ้ลหกหกจ้า สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกเน้นไปที่หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสี่ ตามด้วยเจ็ดสอง สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวัน ที่ยี่สิบสามมื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ามื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้า เผื่อมีตัวมักตัวชอบจังคอยตามมันจะทาบ่มีตัวมักตัวชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางก็สิอยู่ประมาณนี้เลยนะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะสำหรับแนวทางแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางแกบ่ว่าสิเป็น หุ้นนิเคหุ้นห้างเซ้งจากแนวทางลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า